กุมารดอยชิงแชมป์โลกมวยไทยกับไคโตะ กุมารดอย เพชรยินดีอะคาเดมี่หลังโชว์ฟอร์มสุดเจ๋งด้วยการดับเพชรศิลาวออุรุชาดาวรุ่งฟอร์มสดไปได้แบบสวยงามล่าสุดมีคิวบินไปชกที่ญี่ปุ่นในศึกวันชัยมวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ในวันที่ 24 เมษายนนี้ที่เมืองนางโงย่าประเทศญี่ปุ่น รายการนี้จัดโดยโปรโมเตอร์ชาวไทยครับเฮียชัยโตเกียวนำเอา 6 นักชกไทยยกทีมลุยกับนักชกญี่ปุ่นเจ้าบ้านโดยใช้กติกามวยไทยเต็มรูปแบบ คู่เอกครับจะเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยสถาบันใหม่เอี่ยมอ่องนั่นคือสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติครับ IMSA ครับ International Muay Thai Sport Association ที่ว่างในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับระหว่างกุมารดอย เพชรยินดีอะคาเดมี่รองแชมป์อันดับ 2 กับไคโตะวอวันชัยหรือไคโตะฟุกุดะรองแชมป์อันดับที่ 5 อดีตแชมป์ประเทศไทยในรุ่นฟลายเวทแชมป์ทูมวยไทยในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทและแบนตัมเวทแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก WPMF ในรุ่นฟลายเวทโดยในคู่นี้ครับจะมีทางดร.สุภศักดิ์เงาประเสริฐวงศ์หรือดร.น็อตเดินทางไปเป็นสักขีพยานหรือ supervisor ด้วยนะครับ คู่รองพิกัด 58 กิโลกรัมจอมเข่าลอยจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ขวัญใจแฟนๆมวยช่อง7สีซึ่งไปชกในรายการ K1 มาแล้วหลายต่อหลายไฟครับเรียกว่ามีชื่อที่ญี่ปุ่นพอสมควรจะเจอกับทาเครุซึ่งเป็นคนละคนกับทาเครุเซงาวะดาวดังของ K1 เพราะนี่คือทาเคชิโอวากิแต่ว่าใช้ชื่อบนสังเวียนว่าทาเครุเหมือนดาวดังของทาง K1 ด้วย คู่ต่อมาพิกัด 64.5 กิโลกรัมราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกอาวุธโหดจะเจอกับทางด้านของชิงโงะยามาโตะแชมป์ NJKF ครับ New Japan Kickboxing Federation ในรุ่นไลท์เวเตอร์เวท พิกัด 118 ปอนด์ครับธนเดชววันชัยหรือธนเดชทอพาน 49 ครับเจอกับทางด้านของมาซาโยชิคุนิโมโตะอดีตแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลสภามวยไทยโลกในรุ่นแบนตัมเวท มวยหญิงพิกัด 51 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกไอด้าลูกทรายกองดินเจอกับอิมาริสาวญี่ปุ่น และพิกัด 147 ปอนด์ตำนานรักอยุทธชัยครับที่เคยขึ้นชกเป็นประจำในรายการของแม็กมวยไทย จะเจอกับยูกินาริทากิงูจิแชมป์อินเตอร์สภามวยไทยโลกในรุ่นเวลเตอร์เวท นี่เป็น 6 คู่ไทยยกทีมเจอกับทางนักมวยญี่ปุ่นนะครับแฟนๆสามารถติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของมวยรายการนี้ได้ที่ YouTube Channel มวยไทย Around the World สามารถแสดงความคิดเห็นหรือจะส่งกำลังใจให้กับนักมวยไทยทั้ง 6 คนได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับมวยไทยในระดับโลก ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ